ไปเข้าไปแล้วนู่นน่ะ <laughs> อ้าวจะไปไหนอีกแล้วนี่ สุพรรษากับพี่ฟิล์มนี่ ฮะสุพรรษา นู่นพี่ฟิล์มไปแล้วนู่น พี่ฟิล์มเขาจะพาไปไหนลูก พี่ฟิล์มพาไปเที่ยวเหรอ พี่ฟิล์มพาไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ พาไปรับพี่จิค่ะ
โอ้โห พี่จิเขาไปทำอะไรเนาะ
ไปตัดหญ้าค่ะ
ที่สวนหญ้านู่นนะ
ค่ะ
โอ้จะไปรับ พี่จินะครับ ไปตัดหญ้าอยู่สวนหญ้านู่น ทำไมน่ารักอย่างนี้นี่ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ไปพี่ฟิล์มไปแล้ว สุพรรษา การดึง ใบกล้วยมากินอีกครับ กินได้เหรอ นู่นพี่ฟิล์มเดินไปแล้วนู่น รีบไปสิ ไปแล้วนะ พี่ฟิล์มไปแล้ว โอ้ทำอะไรงั้น โอ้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  โอ้ ไปชนรถเขานะน่ะนะ ขอกินใบกล้วยก่อนพี่ฟิล์ม โอ้ ยังกินใบกล้วยอยู่ค่ะ ไม่อยากไปเหรอ ไปรับพี่จินะไม่ไปเหรอ พี่ฟิล์มรอด้วย น้องหมาก็มานะครับ ไปก่อนแล้วเจ้าแพนด้าขาประจำ โอ้ แวะสุดทางเลยเนี่ย จะถึงง่ายไหมนี่ สวนหญ้าอยู่ตั้งไกล ในแต่ละวันนะครับต้องได้เล่นด้วยกันนะครับพี่จิพี่ฟิล์ม น้องปาล์ม สุพรรษาต้องได้เล่นด้วยกันนะครับ ตรงไปเลย เขาไปตัดหญ้าทางนู้นแหละ เขาจะไปรับพี่จิ กับพี่ปาล์มสุพรรษาเนี่ย โอ้ยถึงง่ายไหมนี่เอา วิ่งวิ่งหน่อยเร็วให้ถึงง่ายได้นี่ ถึงง่ายไหมนี่ วิ่งเร็วสุพรรษา ไปแล้วพี่ฟิไปแล้ว แต่แพนด้าวิ่ง แพนด้าวิ่งเร็วมากโอ้นี่ ฮีโร่ก็มา แวะกินหญ้าก่อนก็ได้โอ้ แวะกินหญ้าหน่อยแวะกินหญ้าหน่อย อ้าวเสียงรถใครนั่น เสียงรถใคร อ้าว โอ้ยมาพอดีเลย โอ้มาพอดีเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว
ภาษา
ว่าจะไปรับที่สวนหญ้ามาก่อนแล้ว
อะไรไม่มีอะไรกินเลย กินอะไรไม่เอาไม่เอามันร้อน ครับ
ครับโอ้มาก่อนแล้ว เหนื่อยไหมพี่ๆเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ สบายสบาย
ตัดเสร็จหรือยัง
ยังครับได้ครึ่งสวนแล้วครับ
ลื่นลื่นซะ
โอ้สุพรรษาว่าจะพาพี่ฟิล์มไปรับที่สวนนะเนี่ย มาก่อนแล้วไปให้กำลังใจ
ตามมา เออพี่ฟิล์มไปเลย
ไปเข้าไปแล้วนู่นน่ะ
เออ ไปได้ ได้ถึงซาเล้งครับเลย
เอาด้าขึ้นซาเล้งหน่อย
นั่งดีๆโอ้ นั่งดีๆก่อน หนอไหน ได้ตกทาง มาได้โอ้
ไปรอพี่ฟิล์มด้วยให้พี่ฟิล์มขึ้นไปด้วย
เดินมาพี่
ไปช้าๆสุพรรษาจะได้เดินตาม
นี่ไหนนั่งข้าง
พี่ฟิล์มขึ้นนั่งเร็ว นั่งข้างหน้าเลยนั่งนั่นน่ะ
โอ้ยง่ายไป
ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นหรือเปล่า โอ้ไม่ยอม ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้น
นั่งดีๆ
หนูจะให้พี่ฟิล์มเดินกับหนู ฉลาดมากครับผมแสนรู้ ไม่ยอมให้พี่ฟิล์มขึ้นรถ ซาเล้งกับ พี่ปาล์มกับพี่จิเลยนะครับ เอาลองให้พี่ฟิล์มขับซาเล้งสิจะเป็นยังไง พวกเองสองคนเดินบ้างเอา <laughs> ตกคลองเด้อ ระวังตกคลอง
จะได้
โอ้ ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น ไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นซาเล้ง โอ้ทำไมแสนรู้ขนาดนี้นี่ แสนรู้มากเลยครับโอ้
เดินไปเลย
หนูไม่ให้ขับหรอกโอ้ เก่ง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  โอ้ ขึ้นรถอีกแล้ว
โอ้ตก
ขึ้นรถขึ้นรถ จะแพนด้า เดินไม่ไหว <laughs> สุพรรษาไม่ยอมให้พี่ฟิล์ม ขับรถแล้วก็ขึ้นรถซาเล้งเลยนะครับผม น่ารักมากเลยอ่ะ แสนรู้ น่าอัศจรรย์มากเลยครับผม เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่ครับ
สุพรรษาให้กำลังใจพี่ๆเร็วส่งเสียงแล้วสุพรรษา พี่ๆสู้ๆค่ะโอ้
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family โอ้ SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ